ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง จัดพิธีทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด-19 รวม 174 ศพ ที่บริเวณชั้น 2 ศาลาการเปรียญหลังคู่วัดบางพลีใหญ่กลาง บางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง และคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง จัดพิธีทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด-19 รวม 174 ศพ ที่ทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้รับอนุเคราะห์เผาศพให้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ โดยมีนายแพทย์สกลสุขพรหมผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลี นายชะโอดรุ่งเรือง นายภูมินันท์ขวัญเมือง นายโสพลมหาบุญไวยาวัจกร พร้อมด้วยนายทศพรถือพุทธาผู้อำนวยการสพป.สมุทรปราการเขต นายสมชัยมิยันตัง รองผอ.สพป.สมุทรปราการเขต 2 พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับสภ.บางพลี พันตำรวจเอกอาชานัยแสนสุข รองผู้กำกับสอบสวนสภ.บางพลี ตลอดจนข้าราชการตำรวจสภ.บางพลี คณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบางพลี สาธารณสุขอำเภอบางพลี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง ตลอดจนเจ้าหน้าที่อสม.ตำบลบางพลีใหญ่ อุบาสกอุบาสิกา และคณะสื่อมวลชนร่วมกันถวายผ้าไตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด-19 ซึ่งการจัดพิธีทำบุญในครั้งนี้เป็นไปตามพิธีการและความศรัทธาทางศาสนา เพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้ระลึกถึงผู้ล่วงลับ เป็นการให้กำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งการอนุเคราะห์เผาศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด-19 ทางวัดบางพลีใหญ่กลางจะคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง พร้อมยืนเคียงข้างช่วยเหลือในทุกมิติ จนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธี พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ยังได้นำลอตเตอรี่มาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน โดยหวังอยากให้ทุกคนได้โชค
แต่ไม่พอครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด